ปวงข้าวันทาปโนดน้อมถวายพระพรแม้เมืองมิ่งสยาม ลือนามพระเกียรติขจรไกล เขตแคว้นแดนใดยอโยกสรรเสริญ บาดนี้จะขออัญเชิญเทพเทวาทวยเทินฮักษาคุ้มครอง มวลเหล่าประชาทั้งพ้อง ขอนอบน้อมล้นเกศเกศา ย่อมือพนมวันทา มีพระชนษาสมพลานามัย เหล่าพระสงฆ์นิกรเทิดไทย ขอพระองค์ทรงได้พระชนษายั่งยืน วงฉลองเสียงก้องทั่วพื้น เหล่าประชาสมชื่นทั่วแดนธานี ยกยอถวยองค์พระพันปีสุขเกษม
ขอโอกาสคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ มีหลวงพ่อพระครูเวตวันวรกิจ เจ้าคณะอำเภอเดชอุดม พระครูไพศาลธรรมประสุทธิ์ เจ้าคณะอำเภอทุ่งศรีอุดมเป็นต้น ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน มีท่านอาทิตย์บุษบา นายอำเภอทุ่งศรีอุดม ท่านนิรันดร์บรรประจง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกชำแระ ท่านกำนันเลิศพงพา กำนันตำบลโคกชำแระ ท่านสจ.สุประโชค ฐานเจริญ สจ.เขตอำเภอทุ่งศรีอุดมเป็นต้น ก็ขออภัยสำหรับหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม วันนี้มาโครงการที่วัดโคกชำแระแห่งนี้เป็นโครงการครั้งสุดท้ายของโครงการร่วมใจพักรักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาเห็นแล้วก็ดีใจ ดีใจนั้นก็คือทางบ้านเมืองได้ให้ความสำคัญ ก็คือท่านนายกทุกตำบลเลยมาวันนี้ ทุกตำบลของอำเภอโคกชำแระของอำเภอทุ่งศรีอุดม มาทุกตำบลนายกองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ท่านกำนันหลายๆท่าน วันนี้ท่านอาทิตย์บุษบาก็มาเป็นประธานให้ โดยที่ท่านได้รับมอบหมายจากท่านรองสุภพิมิตรเปาริก ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านตั้งใจว่าจะมาปิดโครงการ แต่ว่าเท่าที่ตามที่พวกเราทราบนั่นแหละว่าจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นประสบปัญหาน้ำท่วม ตอนนี้ถึงแม้ว่าฝนจะไม่มีแต่น้ำขึ้นทุกวัน อาตมาก็กั้นนะ กลัวมาไม่ได้ กลัวมาไม่ได้ ยังพูดกับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภออยู่บอกว่าถ้าไปไม่ได้ก็ทำเอาเองก็แล้วกัน ท่านก็บอกว่าไม่ได้ต้องมาให้ได้ คือเมื่อเช้านี้มาที่ถนนเลี่ยงเมืองตะวันออก น้ำปิ่มแล้วนะน้ำปิ่มเหลือเส้นเดียวที่เชื่อมระหว่างวารินกับอุบล ตอนนี้กำลังปิ่ม ถ้าเป็นอีกสักวันสองวันเนี่ยไม่รู้จะมาหากันได้หรือเปล่า ถ้ามาก็คงจะเป็นรถใหญ่มาทางเรือประมาณนั้น แม้กระทั่งเส้นที่จะไปที่วัดอาตมาที่ไปวัดปากน้ำเอง ที่ห้วยไผ่ตรงใกล้ๆกับอบต.กุดลาดนะที่ได้ทำถนนใหม่แล้ว ณเวลานี้ณปัจจุบันนี้ที่อาตมาภาพมานี่น้ำปิ่มไปครึ่งถนนแล้วปิ่มไปครึ่งถนน ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะออกได้หรือเปล่าจะติดเกาะหรือเปล่า
ฮักษาคือดอกหญ้าก็งามหาเล่ามวนเฮาแสนปราบปลื้มดีล้นอินขวัญมาแต่บันในป่าพลานหินพระราชทานลงมาแก่ภาษาในดาว